ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการถอดปลอกลูกปืนนะครับสำหรับรถนะครับหรือว่าอุปกรณ์เครื่องยนต์ตัวใดๆก็ตามนะครับที่นะครับลูกปืนแตกเหลือเฉพาะปลอกนอกนะครับ ลูกปืนหลุดออกนะครับเม็ดยังเหลือปลอกลูกปืนตรงกลางยังอยู่นะครับแต่ว่ามันกระจายแยกชิ้นออกจากกันวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำการนะครับเรียงลูกปืนนะครับเรียงเม็ดลูกปืนเข้าไปใหม่แล้วก็จะทำการถอดปลอกลูกปืนออกให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับกับงานซ่อมรถนะครับเพื่อนๆนะครับในการถอดลูกปืนล้อนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ผมอยู่กับวงล้อ28นะครับ วงล้อ26ครับขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะครับเป็นล้อเข็นนะครับล้อเข็นใหญ่เพลาหูกระต่ายวงล้อ26นะให้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับเวลานะครับเราจะเปลี่ยนซี่นะครับก็คือ ซี่พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานขอบ26วงล้อ รถเข็นนี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นเป็นรถเข็นใหญ่นะครับวงล้อ26นั้นนะครับก็จะเป็นการสานซี่นะครับไขว้กันนะครับเรียกว่ากลุ่ม8นะครับซี่วงล้อ26นั้นเขาจะสานกลุ่ม8นะครับจำดีๆเลยนะครับแล้วก็เวลาเขาขัดซี่นะครับหรือว่าไขว้ซี่นั้นนะครับ ตัวที่อยู่ด้านล่างเขาจะเอาขึ้นด้านบนตัวที่ด้านบนเขาจะเอาลงด้านล่างนะครับจุดที่มันไขว้กันนะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับให้กับวงล้อนะครับก็เพื่อนๆจะไม่ไขว้ก็ได้นะครับจะสานเหมือนมอไซค์เราก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมมันจะไขว้กันแบบนี้นะครับเส้นที่อยู่ด้านบนนะครับมันจะลงไปด้านล่างนะครับไอ้เส้นที่อยู่ด้านล่างมันจะขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับนี่ นะครับมันจะไขว้กันแบบนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็ไขว้กันเหมือนกันกับจักรยานเพื่อนะครับเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับซี่นะครับเพราะว่า เวลาที่ซี่ได้รับแรงกระแทกนะครับซี่มันจะโก่งนะครับพอซี่มันโก่งแล้วถ้าเราเอาซี่ไขว้กันนะครับถ้าเราเอาซี่ไขว้กันนะครับซี่นะครับมันจะดันกันไว้นะครับไม่ให้มันโก่งออกด้านนอกนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นการเพิ่มความแข็งแรงนั่นแหละนะครับนี่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเป็นวงล้อนะครับถ้าเป็นวงล้อรถเข็นขอบ26นั้นนะครับ ถ้าเป็นวงล้อรถเข็นขอบ26นั้นนะครับปัญหานะครับปัญหาของวงล้อนะครับ ขอบ26นะครับวงล้อรถเข็นขอบ26นั้นนะครับซี่มันยาว พอซี่ยาวนะครับถ้าเราเอาไปรับน้ำหนักมากๆนะครับถ้าเราไปบรรทุกของหนักมากๆนั้นนะครับวงล้อ จะบิดตัวแล้วก็พับลงเป็นเลข8เลยนะครับเพราะว่าซี่มันยาวนะครับซี่มันยาวมันจะอ่อนนะครับเพื่อนๆดังนั้นถ้าเป็นวงล้อนะครับ ขอบ26นั้นนะครับส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นวงล้อขอบ17มอไซค์นะครับมันจะมีซี่สำหรับวงล้อขอบ17มอไซค์อยู่นะครับแล้วก็นะครับไอ้ดุมล้อพวกนี้นะครับมันก็จะมี36รูกับ40รูนะครับเวลาเราไปซื้อซี่เราก็ต้องนับจำนวนด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับวงล้อวงนี้นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับลูกปืนมันหลุดแตกออกมาแบบนี้เม็ดลูกปืนยังอยู่ปลอกกลางยังอยู่นะครับแต่ว่าปลอกนอกติดอยู่ข้างในนะครับจริงๆแล้วนะครับวันนี้นะครับก็นะครับจะทำการเปลี่ยนซี่แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนตรงนี้ด้วยนะครับลูกปืนมันหลวมมันคลอนนะครับมันหลุดออกมาแบบนี้นะครับก็ นะครับเดี๋ยวก็จะสาธิตวิธีการเรียงลูกปืนเข้าไปในปลอกลูกปืนนะครับเรียงลูกปืนใหม่แล้วก็ทำการตีนะครับตีเอา ปลอกลูกปืนออกนะครับเป็นการสาธิตนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้นำไปใช้กับรถมอไซค์นะครับหรือว่ารถอื่นๆนะครับที่ เป็นลูกปืนตลับนะครับเพราะว่าลูกปืนตลับส่วนมากนะครับโดยเฉพาะล้อมอไซค์ของเรานะครับมักจะ หลุดออกมาแบบที่เพื่อนๆเห็นแต่ว่าปลอกนอกมันยังคาอยู่ในดุมล้อเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับดังนั้น ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการเรียงเม็ดเขาเรียงกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมีปลอกลูกปืนอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันดับแรกก็ใช้จระบีทาเข้าไปก่อนทาเข้าไปนิดนึงนะครับทาเข้าไปเพื่ออย่างพี่น้องนะครับ เพื่อให้เม็ดลูกปืนมันไปติดอยู่อย่างนั้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะทาจระบีเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็เอาลูกปืนไปแปะไว้ก่อนสัก 4-5 เม็ดนะครับ 4-5 เม็ดครับพี่น้องนะครับ 4-5 ลูกนั่นแหละนะครับเอาไปแปะไว้พอแปะแล้วปั๊บนะครับอยู่แล้วนะครับนี่ นะครับแล้วก็เอาปลอกลูกปืนเข้าไปวางแบบนี้นะครับพอเอาปลอกลูกปืนเข้าไปวางแล้วก็นี่หย่อนลงไปเลยนะครับอีกสัก 2-3 เม็ดนะครับ พอหย่อนลงไปปั๊บนะครับนี่หย่อนลงไปนะครับ หย่อนลงไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่าที่เราจะหย่อนได้นั่นแหละพอหย่อนลงไปปั๊บเราก็เขี่ยให้ลูกปืนมันกระจายกันออกนะครับนี่ นะครับพยายามกดปลอกกลางตัวไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เขี่ยลูกปืนให้มันกระจายออก นะครับพอเราเขี่ยให้กระจายออกแล้วนะครับ ปลอกลูกปืนตรงกลางมันก็จะไม่หลุดแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแต่ว่าต้องใช้ความพยายามสักนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ไม่คล่องนะครับอันนี้ผมก็ไม่คล่องนะปกติแล้วผมจะไม่เรียงลูกปืนแล้วก็ตีออกนะ ส่วนมากนะครับ ไม่ค่อยเจองานแบบนี้นะครับ ถ้าเจองานที่ออกยากๆผมก็ทำการเชื่อมแล้วก็ตีออกนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ไม่มีตู้เชื่อมนะครับที่ไม่มีตู้เชื่อมนะครับแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนลูกปืนเองเจองานลักษณะแบบนี้นะครับปลอกตรงกลางออกแต่ว่าปลอกขอบนอกยังติดอยู่กับดุมล้อนะครับนี่มันก็จะเจอปัญหานะครับวันนี้ผมก็จะทำการเขี่ยแล้วล่ะ นะครับเขี่ยให้ลูกปืนเม็ดลูกปืนมันกระจายตัวออกนะครับ พอกระจายตัวออกปั๊บมันก็จะ เกิดการล็อกกันแล้วนะครับแล้วเราก็จะทำการตีออกนะครับ ตีออกง่ายๆเลยนะครับถ้าเราเรียงลูกปืนเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ ไม่มีตู้เชื่อมในการเชื่อมแล้วก็ตีปอกลูกปืนออกหรือว่าแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีตัวดูด ลูกปืนนะครับก็สามารถนำแนวคิดนี้นะครับนำวิธีนี้นะครับไปใช้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับไม่ได้หวงแหนอะไรกันนะครับก็แบ่งๆกันไปครับพี่น้องความรู้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับอันไหนแบ่งได้เราแบ่งนะครับอันไหนพอที่จะบอกได้เราก็บอกนะครับเราไม่หวงวิชาอยู่แล้ว นะครับเพราะว่า งานบางอย่างนะครับงานบางอย่างผมก็อยากบอกอยู่นะแต่ว่าบอกไปแล้วเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับบอกไปแล้วไม่เข้าใจก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับก็นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราสามารถบอกแล้วก็สามารถ นำไปใช้ได้จริงนะครับในชีวิตประจำวันเลยนะครับอันนี้มันจะ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเป็นดุมล้อรถเข็นเนี่ยเบ้ามันหลวมอยู่แล้วเราดึงออกได้เลยนะครับแต่ว่านะครับก็นะครับนี่แหละนะครับถ้าเป็นมอไซค์ของเราปอกมันจะแน่นกว่านี้นะครับเราจะเรียงเข้าไปแล้วก็ตีตรงกลางมันก็จะกระทุ้งกันออกมานะครับนี่ก็เป็นแนวทางในการเรียงเม็ดลูกปืนนะครับแล้วก็นะครับตีออกนะครับเพื่อนะครับให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ได้นำไปทดลองทำดูนะครับสำหรับเทคนิคในการเรียงลูกปืนนะครับแล้วก็ทำการตีปอกลูกปืนออกนะครับเพื่อนๆเอานะครับก็สรุปงานนะครับสำหรับวงล้อขอบ26นะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือล้อเข็นนะครับก็จะทำการสานซี่ที่กลุ่ม8นะครับเพื่อนๆจะไขว้ในลักษณะขัดกันก็ได้นะครับเอาเส้นล่างขึ้นบนเอาเส้นบนลงล่างก็ได้นะครับในการไขว้ซี่นะครับเพื่อนๆก็นะครับสามารถนำไปใช้ได้กับรถจักรยานทุกรุ่นนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ